รายการหมอยาคู่ประชาชน
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมอยาคู่ประชาชน ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยพายัพ คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ในช่วงนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผม นักศึกษาเภสัชศาสตร์สุทธิพงศ์ศรีแก่นจันทร์หรือบอยนะครับ
และผมนักศึกษาเภสัชศาสตร์ณัฐพัฒน์คงพัฒน์หรือคิงนะครับ โดยจะมีเนื้อหาสาระดีๆ เกี่ยวกับโรคท้องเสียและการดูแลตัวเองเบื้องต้น มาพูดคุยกับคุณผู้ฟังนะครับ
คุณคิงครับ ในปัจจุบันนี้พฤติกรรมการบริโภคของประชาชนนั้น มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าหากมีการบริโภคอาหารและเครื่องดื่มที่ไม่สะอาด มีสิ่งปนเปื้อน หรือมีเชื้อโรคเข้าไป ก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพ เช่น ทำให้เกิดโรคท้องเสีย อาหารเป็นพิษ ได้นะครับ
จากที่คุณบอยได้ข่าวมาข้างต้นนะครับ ดังนั้นวันนี้เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับโรคท้องเสียกันดีกว่านะครับ ว่าโรคท้องเสียคืออะไร มีสาเหตุจากอะไร เป็นอันตรายอย่างไร รวมไปถึงลักษณะการและการรักษาโรคเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ คุณผู้ฟังบางท่านอาจจะยังสงสัยและไม่ค่อยแน่ใจว่าโรคท้องเสียคืออะไร วันนี้พวกเรามาทำความรู้จักกับโรคนี้กันเลยนะครับ โรคท้องเสียหมายถึง อาการที่ถ่ายเหลวหรือถ่ายเป็นน้ำตั้งแต่สามครั้งขึ้นไป หรือถ่ายเป็นมูกเลือดตั้งแต่หนึ่งครั้งขึ้นไป ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือหนึ่งวันนั่นเองครับ ซึ่งหากมีอาการไม่เกินสองสัปดาห์เราจะเรียกว่าท้องเสียแบบเฉียบพลัน แต่ถ้าหากมีอาการมากกว่าสองสัปดาห์เราจะเรียกว่าท้องเสียแบบเรื้อรังครับ
และต่อมาเราจะมาพูดถึงสาเหตุของโรคท้องเสียกันนะครับ โดยโรคท้องเสียมักมีสาเหตุมาจากการรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มที่ไม่สะอาด หรือมีเชื้อโรคปนเปื้อนอยู่ ทำให้เกิดการติดเชื้อได้นะครับ ซึ่งเชื้อที่ปนเปื้อนอยู่ในอาหารอาจเป็นได้ทั้งเชื้อแบคทีเรีย ไวรัส หรือพยาธิ และนอกจากนี้ อาการท้องเสียยังสามารถเกิดได้จากการรับประทานอาหารที่มีรสจัด หรือเกิดจากการใช้ยาและโรคบางชนิดก็ได้เช่นกันนะครับ
และเราจะมาต่อกันที่อันตรายจากโรคท้องเสียนะครับ ซึ่งจะมีอาการที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง การเกิดภาวะขาดน้ำและเกลือแร่ในช่วงแรกๆของภาวะท้องเสีย และ สอง ภาวะขาดสารอาหารในช่วงหลังๆของภาวะท้องเสีย ซึ่งทั้งสองอาการจะส่งผลให้ผู้ป่วยเกิดภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะครับ
คุณคิงพอจะทราบหรือไม่ครับว่า ลักษณะของอาการท้องเสียมีกี่แบบ และมีการรักษาเบื้องต้นอย่างไรบ้างครับ
ทราบครับ ซึ่งโดยปกติอาการท้องเสียจะมีอาการแสดงเด่นอยู่สองลักษณะ คือ หนึ่ง อาการท้องเสียที่มีการถ่ายเป็นลักษณะเด่น และ สอง อาการท้องเสียที่มีการอาเจียนเป็นลักษณะเด่นครับ
ใช่แล้วครับคุณคิง และต่อไปเรามาทำความรู้จักกับอาการท้องเสียทั้งสองลักษณะ และการดูแลตนเองเบื้องต้นเมื่อมีอาการท้องเสียกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ฟัง
เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นด้วยอาการท้องเสียที่มีการถ่ายเป็นลักษณะเด่นกันก่อนเลยนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็นสองแบบคือ หนึ่ง ถ่ายเป็นน้ำ ซึ่งมีสาเหตุมาจากสารพิษของแบคทีเรียและไวรัส โดยจะมีการสูญเสียน้ำและเกลือแร่ไปทางอุจจาระเป็นจำนวนมาก และเกิดภาวะขาดน้ำได้รวดเร็วและอาจรุนแรงครับ โดยการรักษาหลักๆจะเป็นการให้สารน้ำทดแทนครับ สอง ถ่ายเป็นมูกเลือด เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งอุจจาระจะมีหลายลักษณะ ทั้งเป็นน้ำเหลว มีมูกปนเลือด และรุนแรงถึงเป็นเลือดปนหนอง การรักษาคือ ควรรีบนำส่งโรงพยาบาล เพื่อให้แพทย์วินิจฉัยและทำการรักษาที่ถูกต้องและเหมาะสมครับ
และต่อมาเราจะมาพูดถึงอาการท้องเสียที่มีการอาเจียนเป็นลักษณะเด่นกันบ้างนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะคือ หนึ่ง ท้องเสียจากอาหารเป็นพิษ เริ่มต้นผู้ป่วยมีอาการอาเจียนที่รุนแรง ร่วมกับมีอาการปวดท้องแต่ไม่มีไข้ และต่อมาจึงมีอาการถ่ายเหลวเป็นน้ำ ซึ่งอาการจะไม่รุนแรงและไม่ถ่ายเป็นมูกเลือดนะครับ มักจะเกิดจากการรับประทานอาหารที่มีเชื้อแบคทีเรียปนเปื้อนอยู่ ซึ่งการรักษาและดูแลตนเองเบื้องต้น จะเป็นการให้เกลือแร่ทดแทนปริมาณน้ำที่สูญเสียไป เพื่อป้องกันภาวะการขาดน้ำของผู้ป่วยนะครับ สอง ท้องเสียจากเชื้อไวรัส ส่วนมากจะพบในเด็ก โดยอาการเริ่มต้นจะมีไข้ต่ำๆ มีอาการไอเป็นหวัดเล็กน้อย จากนั้นจะมีอาการปวดท้อง อาเจียน และตามด้วยถ่ายเหลวเป็นน้ำ แต่จะไม่ถ่ายเป็นมูกเลือดนะครับ ซึ่งการรักษาและดูแลตนเองเบื้องต้น จะเป็นการให้เกลือแร่ทดแทนปริมาณน้ำที่สูญเสียไป เพื่อป้องกันภาวะการขาดน้ำ และผู้ป่วยไม่จำเป็นต้องได้รับยาฆ่าเชื้อ ในการรักษาอาการท้องเสียที่มีการติดเชื้อจากไวรัสนะครับ และต่อมาเราจะมาพูดถึงการใช้เกลือแร่ทดแทนในการป้องกันการขาดน้ำของผู้ป่วยกันต่อเลยนะครับ
โดยทั่วไปแล้ว ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทดแทนการสูญเสียน้ำและเกลือแร่จะแบ่งออกเป็นสองชนิด ซึ่งแต่ละชนิดจะมีข้อบ่งใช้ที่แตกต่างกันออกไปครับ โดยชนิดแรกคือ ผงเกลือแร่ที่มีไว้สำหรับทดแทนการสูญเสียน้ำและเกลือแร่ในผู้ที่เกิดอาการท้องเสีย และชนิดที่สองคือ ผงเกลือแร่หรือเครื่องดื่มเกลือแร่ ที่ใช้ทดแทนการสูญเสียน้ำและเกลือแร่ในผู้ที่เสียเหงื่อจากการออกกำลังกายครับ
ส่วนวิธีการใช้ผงเกลือแร่ทดแทนนั้นง่ายมากครับ โดยเราจะนำผงเกลือแร่หนึ่งซอง มาผสมกับน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วประมาณหนึ่งแก้ว หลังจากนั้นผสมให้เข้ากัน แล้วจิบเรื่อยๆ ห้ามดื่มหมดภายในครั้งเดียวนะครับ โดยหนึ่งซองควรดื่มให้หมดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากดื่มไม่หมดให้ทิ้งไปแล้วละลายซองใหม่นะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ฟัง หวังว่าวันนี้คุณผู้ฟังคงจะได้รับความรู้ในเรื่องโรคท้องเสียกันไปบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความหมายของโรค สาเหตุการเกิดโรค ลักษณะของโรค และการดูแลตนเองเบื้องต้นเมื่อมีอาการท้องเสียครับ
และสุดท้ายนี้ อยากจะขอฝากทิ้งท้ายให้คุณผู้ฟังเลือกรับประทานอาหารที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของคุณผู้ฟังนะครับ
สำหรับวันนี้ รายการหมอยาคู่ประชาชน ก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว พบกันใหม่ได้ทุกต้นชั่วโมง ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยพายัพ คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้พวกเราสองคน ผมนักศึกษาเภสัชศาสตร์ณัฐพัฒน์คงพัฒน์
และผมนักศึกษาเภสัชศาสตร์สุทธิพงศ์ศรีแก่นจันทร์จากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยพายัพต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการหมอยาคู่ประชาชน โดยคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยพายัพ